สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเล่าให้ฟันในปี สองพันยี่สิบห้า ผมแวนแอดมินจากเพจวิศวกรสอนลงทุน วันนี้เราจะมาเริ่มรายการเกี่ยวกับสิ่งที่จะกลายมาเป็น candidate ของ ยู เอส Reserve ในลำดับถัดไป เรียกว่าใหม่ที่สุดของโลกใบนี้เลยที่สิ่งนี้จะกลายมาเป็นทุนสำรองของประเทศนะครับ สิ่งนี้ที่เราพูดถึงก็คือ Bitcoin Bitcoin เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกกำเนิดเกิดขึ้นมาประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ตั้งตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นผ่านเทคโนโลยีไม่ได้ใหม่นะครับ เทคโนโลยีในการสร้าง Bitcoin เนี่ยเป็นเบื้องหลังที่เป็นเบื้องหลังของ Bitcoin เนี่ยถูกสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมานะครับ แต่ Bitcoin คือการรวมหลายๆเทคโนโลยีอย่าง cryptography การ hash การเข้ารหัสต่างๆเนี่ยแล้วกลายมาเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Bitcoin ในปี สองพันเก้า โดยการทำงานของ Bitcoin เราเล่าพื้นฐานให้เพื่อนๆฟัง ก็คือว่า Bitcoin เป็นระบบ Network e-payment System อันหนึ่งที่ผู้รับผู้ส่ง Bitcoin เนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าส่งข้อมูลที่เป็นชื่อว่า Bitcoin เนี่ยระหว่างกัน ในการส่งตรงเนี้ยไม่มีตัวกลาง ไม่เหมือนกับที่เราโอนเงินผ่านธนาคารเนี่ยก็จะมีธนาคารเป็นตัวกลาง ที่จะเป็นคน confirm ให้เราว่าเงินของเราจากบัญชีของเราเนี่ยถูกส่งไปหาเพื่อนของเราแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ธนาคารจะเป็นคน confirm ให้ แต่ Bitcoin ไม่มีตัวกลางแล้วใคร confirm Bitcoin Transaction ผู้ที่ confirm Bitcoin Transaction เนี่ยในภาษาที่เขาเรียกกันก็คือ Bitcoin Miner นะครับ ก็จะเป็นผู้ที่เรียกว่า Verify ข้อมูลผ่านบล็อกเชนของ Bitcoin ในการที่จะตรวจสอบ transaction ต่างๆ และมีการปิดบล็อกเพื่อที่จะให้ข้อมูลเหล่านั้นนะมัน complete ในการ transaction ก็ทำให้ Bitcoin ถูกส่งจาก A ไป B ได้ผ่านการปิดบล็อกแล้วก็ confirm ข้อมูลเหล่านั้น ทีนี้ Bitcoin Miner เขาได้อะไร ทำไมเขาถึงต้องมาเป็นผู้ verify ข้อมูล ในการปิดบล็อกแต่ละบล็อกของ Bitcoin Blockchain น่ะปัจจุบันเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin Reward ให้กับผู้ที่ปิดบล็อกได้เป็นคนแรกของบล็อกนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นเอาอย่างวันนี้บล็อกของ Bitcoin อาจจะเป็นบล็อกที่ หนึ่งแสน บล็อก ถัดไปคือ หนึ่งแสนหนึ่ง บล็อกเนี่ยผู้ที่ปิดบล็อกนี้ได้ก็จะได้ Bitcoin เป็น reward กลับไป มันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยเป็น incentive ของเหล่า Bitcoin Miner ที่เข้ามา verify transaction ของ Bitcoin แล้วก็พยายามที่จะเป็นคนแรกที่ปิดบล็อกได้ แต่นี้การที่จะ verify blockchain ของ Bitcoin เนี่ยสิ่งที่เราเหล่า miner เหล่านี้ต้องมีไม่ใช่แค่มีแค่คอมพิวเตอร์ หรือมีแค่พลังงานไฟฟ้าแบบที่เราเข้าใจอย่างเดียว เขาจะต้องมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นกำลังขุด เป็นแรงขุด เป็น hash rate ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการที่เขาต้องมีเครื่องขุด Bitcoin เฉพาะชื่อว่า เอ ซิก นะครับ ก็จะเป็นตัวคล้ายๆ plug in เข้าไปในระบบ Bitcoin config ให้มันไป verify ข้อมูล ที่ไหนก็ตามที่มีแรงขุดเยอะ ก็สามารถที่จะปิดบล็อก มีโอกาสปิดบล็อกได้เป็นคนแรกแล้วก็ได้ reward ของ Bitcoin ไป ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของ Bitcoin เลยคือเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องมือในการโอนเงินระหว่างกันของจากจุด A ไป B นะครับ แล้วก็ไม่มีตัวกลางนะ ใช้ incentive เรื่องของ reward ใน Bitcoin เนี่ยจ่ายให้กับผู้ที่มา verify transaction ให้ ก็จะมีการแข่งขันกันผ่านที่ว่าแรงขุดใครแรงกว่ากัน แรงขุดใครเร็วกว่ากัน ตรงเนี้ยก็จะเป็น incentive ในระบบ Bitcoin Blockchain เรารู้พื้นฐานการทำงานคร่าวๆของ Bitcoin Blockchain ไปแล้ว แต่ทำไมวันนี้สิ่งนี้เทคโนโลยีนี้ถึงจะกลายมาเป็น candidate ของ ยู เอส Reserve ในปัจจุบัน เราต้องย้อนไปนิดนึงครับ จริงๆแล้วเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันเหมือนเหรียญของเล่นนะถูกสร้างขึ้นมาในปี สองพันเก้า ในบล็อกแรกที่เราเรียกว่า Genesis Block เนี่ยเป็นการเกิดขึ้นในช่วงประมาณมกราคมวันที่ สาม สองพันเก้า ก็มีการสแตมป์เข้าไปว่า เฮ้ย มีการ bail out ของธนาคารกลางในอังกฤษ หลังจากที่เกิดวิกฤตทางการเงินในปี สองพันแปด จากอเมริกาไปยังทั่วโลก คล้ายๆเป็นอุดมการณ์ของ Bitcoin และการว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเงินที่เป็นไม่มีตัวกลาง ไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงได้ หรือไม่มีใครเข้าไป devalue มันได้ เหมือนกับเงินอื่นๆที่ถูก devalue ผ่านการพิมพ์เงินได้อย่างดอลลาร์ ยูโร Japanese yen หรือพวกปอนด์สเตอร์ลิงของอังกฤษ ตัวเนี้ยก็เป็นบล็อกแรกในปี สองพันเก้า ก็มีการแสดงอุดมการณ์แสดงวิสัยทัศน์ของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่เราวันนี้ยังไม่รู้ว่าใครนะครับ ชื่อซาโตชิ นากาโมโตะ บางคนก็บอกว่าเป็นแหล่งรวมของเหล่าบริษัทมหาชนระดับโลก เขาก็เอาตัวย่อมาแปะๆกันนะ ตรงเนี้ยก็ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้ มันมีประโยชน์ครั้งแรกคือปี สองพันสิบ ครับ คือ Bitcoin กว่า หนึ่งหมื่น Bitcoin ถูก transaction ระหว่างผู้ที่ต้องการจะซื้อพิซซ่าสองถาด คือเอา Bitcoin หมื่นกว่า Bitcoin เนี่ยไปแลกเป็นพิซซ่าในปี สองพันสิบ อันนี้ก็เป็น historic moment อันนึงเลยที่เรา Bitcoiner จะพูดกันตลอดว่า Pizza Day ซึ่งพิซซ่าสองถาดนั้นก็กลายเป็นพิซซ่าที่แพงที่สุดในโลกไปแล้วนะครับ เพราะราคาวันนี้ หนึ่งหมื่น Bitcoin มันก็คือ หนึ่งหมื่น คูณแสนดอลลาร์นะครับ มันก็เป็นราคาระดับล้านล้านเหรียญเลยต่อพิซซ่าสองถาดในช่วงนั้น ในเหตุการณ์ถัดๆมาปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยมันมันก็เริ่มมีเขาเรียกว่าการเกิดขึ้นของอ่าศูนย์กลางที่ทำให้ผู้คนในโลกของ Bitcoin สามารถมาแลกเปลี่ยน Bitcoin กันได้ ตรงนี้เราเรียกว่า Bitcoin Exchange Bitcoin Exchange เกิดขึ้นก็คือที่ใหญ่แล้วก็มีประวัติศาสตร์ในอดีตเนี่ยก็คือ Mount Gox นะเป็นคล้ายๆเหมือน Exchange ที่เราเห็นในปัจจุบันนี่แหละ ก็จะเปิดรับการ Deposit Bitcoin เข้าไปเพื่อการเทรด ทีนี้เมื่อมีการเทรดก็ต้องมีหน่วยอ้างอิงว่าจะเทรดคู่กับอะไร ก็เลยเกิดเป็น Bitcoin เทรดเทียบกับราคาดอลลาร์เป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ทีนี้ไอการเทรดตรงนี้แหละมันเริ่มเปลี่ยนสถานะจากเหรียญของเล่นใดๆก็ไม่รู้ในโลกออนไลน์ ผ่านที่มันซื้อพิซซ่าได้ กลายมาเป็นสิ่งที่คนผู้คนแลกเปลี่ยนกันได้ในหน่วยของเงินดอลลาร์สหรัฐ ในตอนนั้นเข้าใจไม่ผิดน่าจะอยู่ระดับหลักหน่วยดอลลาร์ด้วยซ้ำปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกัน Bitcoin เองก็ถูกใช้ในการซื้อขายสิ่งที่เป็นของที่ทั้งดีและไม่ดีในโลกออนไลน์เช่นกัน คือในช่วงนั้นมันมีเหตุศูนย์ซื้อขายสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกว่า Silk Road เกิดขึ้นด้วยนะฮะก็เป็นคล้ายๆเหมือนตลาดมืดนะครับเพื่อนๆซื้อขายสิ่งที่ทั้งดีและไม่ดีผ่าน Bitcoin ทำให้ภาพลักษณ์ของ Bitcoin ในช่วงต้นเนี่ยที่เริ่มเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เนี่ยก็ถูกมองว่าอาจจะเป็นเครื่องมือของเราอาชญากรทั่วโลกหรือเปล่าในการที่จะโอนเงินระหว่างกันโดยที่ธนาคารกลางของประเทศใหญ่ๆในโลกอย่าง Federal Reserve ของอเมริกาไม่สามารถที่จะ monitor หรือ track ได้นะครับก็ก็เหมือนใช้ข้อดีของ Bitcoin น่ะมาทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ Bitcoin ก็ถูกโจมตีประมาณหนึ่งจากเหล่า banker ในอเมริกา ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อ Bitcoin มีการเทรดเกิดขึ้นในหน่วยของดอลลาร์ก็เลยทำให้ราคาของมันจากระดับหลักที่มันไม่เคยมีราคามาก่อนนะครับกลายมาเป็นหนึ่งดอลลาร์และไป peak ที่สุดในช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง สิบสาม เนี่ยก็เป็นระดับ หนึ่งพัน ดอลลาร์เป็นครั้งแรก ตรงเนี้ยเรียกว่าขึ้นเป็นพันเท่าในไม่กี่ปี เป็นสินทรัพย์อะไรก็ไม่รู้ที่สร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้อย่างมหาศาล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันมีรอบของมัน คือ Bitcoin เนี่ยเขาจะมีรอบขึ้นเยอะๆเลย แล้วก็ลงทีเนี่ย แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ในช่วงนั้นเนี่ยตั้งแต่ สองพันสิบสาม สิบสี่ เนี่ยมันเป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์ที่ Mount Gox หรือ Exchange อันดับหนึ่งในตอนนั้นเนี่ยมีการถูกแฮ็กถูกโจมตี ถูกปิดตัวทำให้ Bitcoin ของนักเทรดหรือผู้คนที่ฝากเข้าไปเพื่อเทรดเนี่ยถูก suspend ไม่สามารถถอนออกได้ ก็ทำให้ความน่าเชื่อถือของ Bitcoin ในตอนนั้นนะครับร่วงโรยระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือลงจากหลักพันดอลลาร์เนี่ยกลับมาที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์อีกครั้งนะครับ แล้วก็ทำฐานต่อไปในปี สองพันสิบสี่ สิบห้า เล่านิดหนึ่งคือเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งของ Bitcoin ก่อนที่มันจะกลายมาเป็น peak ในช่วง สองพันสิบสาม เนี่ยเหตุการณ์นั้นน่ะเราเรียกว่า supply ของ Bitcoin มันหายากขึ้นจากการที่ระบบ Bitcoin หรือ Blockchain Bitcoin เนี่ยมันถูกเขียนมาว่าในทุกๆ สี่ ปีของ Bitcoin จะต้องมีการ halving หรือตัดไอ้ reward ที่เราพูดไปให้กับ miner เนี่ยลดลงครึ่งครึ่งหนึ่งต่อหนึ่งบล็อกนะครับอย่างเช่นจาก สิบ Bitcoin ต่อหนึ่งบล็อกในการปิดบล็อกของ miner กลายมาเป็น ห้า Bitcoin กลายมาเป็น สองจุดห้า Bitcoin อะไรแบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับไอเหตุการณ์ Bitcoin halving เนี่ยครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นปี สองพันสิบสอง เพื่อนๆจะเริ่มเห็นแล้วว่า supply มันเปลี่ยนมันหายากขึ้น แล้วมีการบูมของ Bitcoin มีการเทรดกันมากขึ้นทำให้ปี สองพันสิบสาม เป็นขาขึ้นแบบรุนแรงระดับพันเหรียญแล้วก็เกิดถูกแฮ็กกลายเป็นขาลงอย่างรุนแรงจากพันกลายมาเหลือร้อยเหรียญในปี สองพันสิบสี่ มันมีคริปโตอีกหลายตัวเลยเกิดขึ้น แต่มีตัวหนึ่งที่เพื่อนๆต้องรู้จัก เพราะว่ามันก็จะกลายมาเป็นสิ่งหรือเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดการบูมของ crypto market ในอนาคตถัดๆไป สิ่งนั้นก็คือ Ethereum ก็ถูกคิดค้นถูกสร้างขึ้นถูกเขียนโค้ดขึ้นจากการนำบล็อกเชน Bitcoin มาทำให้มันดีขึ้น มีฟังก์ชันมากขึ้น อย่าง Bitcoin ใช้ transfer กันระหว่าง A ไป B แต่ Ethereum สามารถที่จะเขียน Smart Contract ได้เพื่อให้ Automatic ในการทำให้ Transaction เนี่ยมัน complete โดยที่เขียนเงื่อนไขเอาไว้นะ ถูกสร้างขึ้น สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สิบหก เนี่ยมันเป็นช่วง Bitcoin เริ่มที่จะจากราคา ร้อย เหรียญเนี่ยเริ่มปรับฐาน เริ่มที่จะกลายมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งในปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบหก เนี่ยมันเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า Bitcoin Halving ครั้งที่สองนะครับ ก็ทุก สี่ ปีเนาะ สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สองพันสิบหก เนี่ย Bitcoin Halving Supply หายากขึ้น ราคาก็เริ่มกระเตื้องกระเตื้องขึ้น ร้อย สองร้อย สามร้อย รู้ได้เลยว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ประเทศเรา อินฟลูเอนเซอร์ Bitcoin ทั้งหลายที่วันเนี้ยเขาคือ อินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมารู้จัก Bitcoin ในช่วงนี้แหละ สองพันสิบห้า สิบหก บางคนรู้จักก่อนหน้านี้อาจจะ สองพันสิบสอง เลยด้วยซ้ำนะก็เพื่อนๆน่าจะพอเดาได้แล้วว่าเขาน่าจะมีความมั่งคั่งใน crypto market ประมาณไหน ในปี สองพันสิบหก เนี่ย supply หายากขึ้น ประกอบกับปี สองพันสิบเจ็ด เทคโนโลยีของ Ethereum ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ คือ Smart Contract เนี่ยเริ่มมาบูมมากๆในปี สองพันสิบเจ็ด ผ่านกระบวนการที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือการระดมทุนผ่านการออก ไอ ซี โอ ย่อมาจาก Initial Coin Offering ให้ทุกคนมีโอกาสที่จะลงทุนในคริปโตแต่ละตัวได้ผ่านการเอา Ethereum มาแลกโอน Ethereum เข้าไปใน Smart Contract ของ ไอ ซี โอ เหล่านั้น แล้วก็ ไอ ซี โอ เหล่านั้น Smart Contract ก็จะ distribute coin ออกมาให้นะฮะก็ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สร้างมหาเศรษฐี ไอ ซี โอ มากมายนะฮะ เพราะ ไอ ซี โอ หลายๆตัวเรียกว่าออกมาวันแรกขึ้นที สิบ เท่า บางตัวขึ้นทีร้อยเท่าอย่างนี้ก็มีนะ ก็เป็นช่วงคริปโตบูมมากๆ สองพันสิบเจ็ด และก็เป็นช่วงที่มีนวัตกรรมทางการเงินอันหนึ่งเกี่ยวกับ Bitcoin ที่เป็นส่วนหนึ่งเลยที่จะเปลี่ยน Bitcoin จากเหรียญของเล่นจากสิ่งที่แลกเปลี่ยนกันได้แบบเทรดในวงปิด กลายมาเป็นสิ่งที่สถาบันการเงินเข้าถึงมีเครื่องมือเหล่านี้ เราเรียกว่า Bitcoin Future กับ Option จะเกิดประมาณ สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะครับ แต่สุดท้ายหลังจากเกิดเหตุการณ์ใดๆทั้งหมดที่ว่าไปในปี สองพันสิบเจ็ด คือเป็นขาขึ้นอย่างมหาศาลจาก ไอ ซี โอ Bitcoin ก็ขึ้นไปพีคสุดเลยที่ประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อ Bitcoin ปี สองพันสิบแปด ก็กลายมาเป็นขาลงอย่างเต็มตัว จริงๆ ปี สองพันสิบแปด มันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้ทาง asset ทั่วโลกอ่ะเกิดความผันผวนคือกลายเป็นขาลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน Tech War Trade War ระหว่าง ยู เอส กับจีนที่อย่างยุคทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็ประกาศชัดเจนนะจะแบนหัวเว่ยจะแบนจีนแบนนู่นนี่นั่นขึ้นกำแพงภาษี อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยมันเป็นช่วงที่ Federal Reserve เนี่ยเขาเริ่มที่จะทำนโยบายทางการเงินแบบตรึงตัวมากขึ้น นอกจากการขึ้นดอกเบี้ยตลอด สองพันสิบห้า มาแล้วเนี่ย สองพันสิบแปด เริ่มที่ทำ คิว ที หรือ Quantitative Tightening คือดูดสภาพคล่องกลับไปที่ Federal Reserve ตรงเนี้ยก็เลยทำให้สภาพตลาดรวมถึง Crypto Market กลายเป็นขาลงอย่างเต็มตัว อย่าง Bitcoin เนี่ยจาก สองหมื่น กลายเป็น หกพัน เหรียญ และไปต่ำสุดแถวแถว สามพัน เหรียญในปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบแปด สิบเก้า Bitcoin ก็ยังเหมือนอยู่ที่ระดับเรียกว่าฐานเลย ทุกสินทรัพย์เลย จะเจอเหตุการณ์เดียวกันคือ Market Shock ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ จริงๆผ่านมาเร็วมากเลยนะ สี่ ปี ห้า ปีเนี่ย ก็คือช่วงที่มีโควิด มีการปิดเมือง มีการล็อกดาวน์ ทุกอย่างหยุดเงินฝืดทั่วโลก ทุกคนไม่ใช้เงิน เป็นช่วงที่ธนาคารกลางทั่วโลกนำโดยเฟดพิมพ์เงินแบบไม่จำกัดหรือ Unlimited คิว อี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ไม่เกิดเป็น Great Depression แบบที่เขากังวลกัน ตรงนี้เอง Bitcoin เองเนี่ยก็เลยได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับ ก็เลยปรับฐานจาก สามพัน ขึ้นมาในระดับหมื่นเหรียญในช่วงกลางๆปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกครั้งเป็นครั้งที่สามของการที่ Supply Bitcoin หายากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงนี้ที่เราเรียกว่า Bitcoin Halving ในปี สองพันยี่สิบ เช่นกัน ทำให้ราคา Bitcoin นะครับเริ่มปรับตัวขึ้นเรื่อยๆจากหมื่นนะผ่าน หมื่นห้าพัน ผ่าน สองหมื่น ช่วงปลายปี และกลายมาเป็นขาขึ้นเต็มตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกครั้ง จริงๆในช่วงเหตุการณ์เนี้ยมันเริ่มมีสิ่งที่สถาบันการเงินบริษัทเอกชนเริ่มมาสนใจ Bitcoin มากขึ้นด้วยนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือบริษัทที่เรารู้จักในวันนี้เลยว่าวันนี้เขาซื้อ Bitcoin มากที่สุดในโลกแล้วในฐานะบริษัท MicroStrategy และอีกบริษัทหนึ่งที่เรารู้จักในช่วงนั้นที่เขาซื้อ Bitcoin แล้วเป็นกระแสเลยก็คือ Tesla นะก็เป็นช่วงที่เรียกว่า Bitcoin เริ่มเปลี่ยนจากสินทรัพย์ที่เทรดกันระหว่างรายย่อยในตลาดกลายมาเป็นสินทรัพย์ที่บริษัทต่างๆชื่อดังที่อยู่ในมหาชนของอเมริกาเริ่มเข้ามาถือเป็นทุนสำรองของบริษัทก็เกิดในช่วงนี้แหละครับ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด เองก็มีกระแสหลายๆอย่างเหมือนกัน อย่างไม่ว่าจะเป็น Decentralized Finance หรือ DeFi GameFi เว็บ ทรี ทุกอย่างต้อง Decentralized ทุกอย่างต้องเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคลในโลกโซเชียลมีเดียต้องถูกถือครองโดยเจ้าของข้อมูลเท่านั้น ตัวเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็คริปโตเป็นขาขึ้นตลอดนะครับ แต่ใน สองพันยี่สิบเอ็ด เองเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างเช่น การที่ประเทศจีนผลัก Bitcoin Miner จากในประเทศของเขาเนี่ยออกไปนอกประเทศ ต้องการจะแบน Bitcoin คือจีนเนี่ยเขาจะมีประเด็นว่าเขาต้องการควบคุมเงินตราของเขาผ่าน คือให้ทุกคนใช้แค่เงินหยวน แล้วก็มีการโอนเงินในระบบของหยวน system เท่านั้น ในหมายถึงว่าประชาประชากรของเขานะครับ แต่ทีนี้ไอ้ Bitcoin เนี่ยมันเป็นการโอนเงินที่ anonymous ไง คือมัน track ได้ว่าโอนจาก A ไป B แต่มันไม่รู้ว่าใครส่งให้ใคร ตรงนี้รัฐบาลจีนในช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีการแบน Bitcoin เลย มีการออกกฎหมาย มีการผลักผลักไอตัว miner ทั้ง Bitcoin ในจีนเนี่ยออกทั้งหมด ทำให้เหล่า Bitcoin miner เนี่ยก็เรียกว่าต้องเจ็บปวดนะ ต้อง unplug ต้องหยุดการขุด Bitcoin และถอนตัวออกจากประเทศจีน คือเพื่อนๆต้องไม่ลืมนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ ค่าไฟอ่ะเรียกว่าแทบจะถูกที่สุดในโลก เพราะว่าเขามีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากๆนะ แต่สุดท้าย miner เหล่านี้ก็ถ่ายโอนจากจีนไปทางฝั่งตะวันตกมากขึ้น ไปแคนาดาบ้าง มาอยู่ฝั่งยุโรปบ้าง มาลงเอเชียบ้าง ตรงนี้นะครับก็ออกจากจีนมาประมาณหนึ่ง แล้วก็เรียกว่าเป็นการเซตอันหนึ่งเลยว่าจีนไม่เอา Bitcoin นะในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เริ่มมีไอเดียว่าเฮ้ย Bitcoin ควรจะเป็นสินทรัพย์ของเหล่าสถาบันทางการเงินแล้วหรือยังนะครับ มีการเสนอเรื่องของ Bitcoin อี ที เอฟ นะที่จะให้สถาบันการเงินสามารถออกหน่วยลงทุน อี ที เอฟ เพื่อที่จะซื้อ Bitcoin และถือครองแทนนักลงทุนได้ ก็มีไอเดียตรงนี้เยอะนะครับ มีการเสนอไปที่กลตสหรัฐเยอะ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ กลตสหรัฐในช่วงนั้นก็มีการปฏิเสธ มีการ reject การไอเดีย อี ที เอฟ ตรงนี้ตลอด สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ในช่วง สองพันยี่สิบสอง เองมันมีช่วงที่เกิดสงครามระหว่างประเทศในกลุ่มยุโรปก็คือยูเครนกับรัสเซียทำให้เงินเฟ้อทั่วโลกมันปรับตัวสูงขึ้น เพราะว่าอย่างยูเครนเขาผลิตพวกอาหารเยอะในโลกปุ๋ยที่เป็นปลูกทางการเกษตรนะครับ แล้วก็อาหารพวกข้าวสาลีพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างรัสเซียเนี่ยถูกแบนจากฝั่งตะวันตกทำให้ราคาพลังงานมันแพงขึ้น น้ำมันแพงขึ้น แก๊สธรรมชาติแพงขึ้น เพราะรัสเซียเขามีต้นทุนที่ถูกมากแต่เขาไม่สามารถขายได้ให้กับโลกในฝั่งตะวันตก เงินเฟ้อมันสูงขึ้นเลย ทีนี้ทางการกลางเนี่ยก็ตามสูตรนะฮะ เงินเฟ้อสูงขึ้นก็ขึ้นดอกเบี้ยยับยับเลย ขึ้นเร็วๆเลย เฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยแป๊บเดียวขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีครึ่งนะฮะ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแป๊บเดียวเลยขึ้นจนถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายใน สองพันยี่สิบสาม ต้นปีเอง แต่สิ่งที่ตามมาคือสภาพคล่องมันถูกดึงกลับไปที่อเมริกา เพราะดอกเบี้ยสูงที่สุดในโลกทำให้สินทรัพย์อย่าง Bitcoin ซึ่งเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ก็เลยปรับตัวลดลงด้วยเช่นกัน คือพีคสุดใน สองพันยี่สิบเอ็ด คือประมาณ หกหมื่น หกหมื่นเก้าพัน ลงมาแบบต่ำสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่แล้วแต่รอดนะฮะ สุดท้ายเนี่ยไอการขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆ มันก็เกิดภาระทางการเงินให้กับเหล่าธนาคารพาณิชย์ในอเมริกาเองทั้งขนาดเล็กขนาดกลาง ที่เราเรียกว่า bank run คือมันเป็นช่วงที่เกิดกระแสมาก ว่าธนาคารเนี่ยมีปัญหาทางการเงินนะไอสินทรัพย์อ้างอิงในการถือครองเพื่อให้ผลตอบแทนกับเงินฝากของประชาชนเนี่ยดันไปถือบอนด์ระยะยาว พอเจอดอกเบี้ยขาขึ้น ก็กลายเป็นติดลบ unrealized loss กันมหาศาล ก็มีการถอนเงินจากความไม่มั่นใจตรงนี้ทำให้แบงก์หลาย ๆ ที่เนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้จัก Silvergate มีชื่อคือมันเยอะมากในช่วงนั้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เรียกว่า bank run คือแบงก์วิ่งหนีก็คือไม่มีเงินให้ประชาชนและมีการปิดแบงก์ตรงนี้เองนั่นแหละเป็นจุดที่ Bitcoin ทำจุดต่ำสุด เพราะว่าเฟดก็เลยประกาศออกมาอย่างทันทีเลยว่า เฮ้ย ปล่อยไปไม่ได้แล้ว เราขึ้นดอกเบี้ยอยู่เพื่อกำจัดเงินเฟ้อแต่เราจะไม่ยอมให้กลุ่มธนาคารในประเทศของเราเนี่ยล่มสลายลงจากเหตุการณ์ดอกเบี้ยในระดับสูง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยออกนโยบายอันหนึ่งเขาเรียก Bank Term Funding Program คือแบงก์ทุกแบงก์ที่มีสินทรัพย์ทางการเงินอย่างพวกพันธบัตรรัฐบาลระยะยาว สามารถเอามากู้เงินเฟดแบบไม่จำกัดที่ราคา par ของพันธบัตร คือไม่ใช่ราคา mark to market นะครับ เพราะว่าพันธบัตรตอนนั้นน่ะมันลบระดับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มากู้ที่ราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เอาเงินสดไปก่อน เอาไปปล่อย ให้ลูกค้าของคุณน่ะที่เขาต้องการถอนเงินน่ะ ให้เขาไปจะได้ไม่เกิดเป็นวิกฤตทางการเงินของอเมริกานะครับ ตรงนั้นเองเนี่ย Bitcoin ก็มี reaction ชัดเจนเลยว่าทำ bottom และปรับตัวจาก หมื่นห้าพัน ขึ้นมาเรื่อยๆ สองหมื่น สามหมื่น ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เริ่มมีข่าวลือมากหรือหนาหูมากขึ้นเกี่ยวกับ Bitcoin อี ที เอฟ เริ่มมีสถาบันการเงินระดับโลกเบอร์หนึ่งของโลกในการทำ อี ที เอฟ ก็คือ BlackRock เนี่ยซึ่งแทบจะว่าไม่เคยถูก reject อี ที เอฟ feeling เลยเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาในระบบ Bitcoin มากขึ้น เข้ามาสนใจ เข้ามาทำ Bitcoin อี ที เอฟ เข้ามาเสนอต่อกลตสหรัฐ แต่ก็ยังไม่มีการอนุมัตินะครับ ก็คือกลตเขาก็เล่นตัวประมาณนึงนะตลอด สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าเบอร์ใหญ่เริ่มมาแล้ว แล้วข่าวลือก็คือมันต้องมีแล้วแหละ Bitcoin อี ที เอฟ เพราะปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือในการลงทุนใน Bitcoin มันเริ่มครบแล้ว ขาดแค่ Spot อี ที เอฟ เพราะฝั่ง Future Option ที่เป็นเครื่องมือในการ hedge คือประกันความเสี่ยงของสถาบันสถาบันการเงินมาครบหมดแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ถัดมา สองพันยี่สิบสาม มา ยี่สิบสี่ ต้นปีเลย ปุ๊บปั๊บรับโชควันที่ สิบ January จำได้ คืออยู่ดีกลตสหรัฐก็โอเคอนุมัติหมดเลย ที่ไม่เคยอนุมัติมาตลอด ยี่สิบสาม ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด นะ จนมาถึง ยี่สิบสาม ที่เสนอมาเยอะอนุมัติหมดเลย BlackRock อี ที เอฟ ที่เป็น Bitcoin Fidelity Bitcoin อี ที เอฟ Vanguard คือระดับเบอร์ใหญ่ของโลกอะ่ะได้อนุมัติหมดเลย แล้วก็ผู้ที่ขออนุมัติตามมาอย่างพวก อาร์ พวกอะไรเนี่ยก็ได้เหมือนกันทำให้กระแสตอนนั้นนะตั้งแต่ช่วงต้นปีอ่ะ Bitcoin กลายเป็นขาขึ้นอย่างรวดเร็ว แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คือ สองพันยี่สิบสี่ มันเป็นช่วงหาเสียงประธานาธิบดีสหรัฐด้วย ก็คือ Republican นำโดยทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาแล้ว แล้วก็พูดคำหนึ่งครับว่าเราจะนำ Bitcoin มาเป็น ยู เอส Reserve หรือทุนสำรองของประเทศอเมริกา คือตอนนั้นตลาดมันแบบงงมากว่าเฮ้ยอเมริกาชัดเจนแล้วหรอว่าจะทำสิ่งนี้นะทำไมประเทศอย่างจีนรัสเซียเนี่ยถือทองคำเป็นหลัก แต่อเมริกาบอกว่าไม่ทำเลยว่าไม่ถือทองคำเลย จะไม่ถือทองคำและแต่จะมาถือ Bitcoin แทน ซึ่งเป็นสิ่งใหม่เป็น innovation ใหม่ของโลกนะก็ทรัมป์ก็ใช้สิ่งนี้ในการหาเสียงซึ่งได้ผลดีด้วยนะครับ เพราะปกติแล้วเรา Bitcoiner เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ และปกติเลยเนี่ยคนรุ่นใหม่ในอเมริกาเนี่ยเขาไม่ค่อยเลือกรีพับลิกันเพราะรีพับลิกันเขาเป็นหัวแบบ conservative เป็นอนุรักษ์นิยมเป็นคนเก่าหน่อยเป็นอเมริกันจ๋าๆไม่ได้มีความหลากหลายอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเรา Bitcoiner เนี่ยพอนโยบายแบบเนี้ยมันก็ก็เลยเป็นผลดีต่อรีพับลิกันเลยนะแล้วตอนที่เลือกประธานาธิบดีสหรัฐจบสมบูรณ์รู้แล้วว่าใครชนะคะแนนชนะทั้งสภาล่างสภาบน House Senate แล้วก็ประธานาธิบดีเนี่ยก็คือ Republican นำโดยทรัมป์เนี่ย Bitcoin ก็เลยเบรกขึ้นจากจุด sideway ตลอดกลางปีที่ผ่านมาในช่วงประมาณเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเป็นขาขึ้นมาจนถึงปัจจุบันก็คือทะลุแสนเหรียญไปแล้วนะครับก็มาสู่ปีปัจจุบันแล้วโอ้กว่าจะมาถึงเหนื่อยเหมือนกันนะ สองพันยี่สิบห้า มันเป็นช่วงที่วัดใจแล้วว่านายทรัมป์นำโดย Republican ที่คุมทั้งสภาล่างสภาบนและฝ่ายบริหารก็คือประธานาธิบดีเนี่ยจะสามารถผลักดันจากเหรียญของเล่นเนี่ยกลายมาเป็นทุนสำรองของอเมริกาได้หรือไม่ ปัจจุบันเนี่ยในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยทรัมป์ก็เซ็นเซ็นเรียกว่าคำสั่งไปแล้วนะครับว่าให้ไปศึกษาดูซิว่าอเมริกาเนี่ยสามารถจะถือครองบิตคอยน์หรือคริปโตมาเป็นทุนสำรองได้หรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆ และก็ตัวผมเองต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่อเมริกาสามารถถือครองบิตคอยน์หรือคริปโตได้จริงๆ ในฐานะทุนสำรองเนี่ยโลกของเราก็จะแบ่งทุนสำรองของประเทศเนี่ยออกมาเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ฝั่งแรกก็คือเป็น traditional นะก็คือทองคำเนี่ยก็จะถูกถือครองโดยกลุ่มตะวันออก จีน รัสเซีย แล้วก็ประเทศในกลุ่มบริก ในอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งตะวันตก ก็อาจจะมานำโดยอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส พวกเนี้ยนะแล้วก็ถือบิตคอยน์และคริปโตเป็นทุนสำรอง และตรงนี้นะครับ การแข่งขันในระหว่างสองกลุ่มอำนาจใหม่นี้ ก็จะเรียกว่าเข้มข้นดุเดือดมากขึ้น เหมือนต่างคนต่างต่างสร้างความน่าเชื่อถือในระบบการเงินของตัวเองประมาณนั้นเลย วันนี้ก็ไล่ไทม์ไลน์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเฮ้ยไอ้บิตคอยน์ไอ้เหรียญของเล่นเนี่ยมันกลายมาเป็น candidate ยู เอส Reserve หรือทุนสำรองของอเมริกาได้อย่างไร ใน อี พี ถัดไปถ้ามีโอกาสก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังเกี่ยวกับคริปโตตัวอื่นๆวันนี้มีอะไรบ้างและตัวไหนบ้างที่จะเป็นเรียกว่าอีกหนึ่งทางเลือกของประเทศอเมริกาที่จะมาเป็นทุนสำรองนะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
พี่แวนครับ หลังจากจบเมื่อกี้ไปเอาเวอร์ชันเล่ากันเองอยากรู้บิตคอยมีอนาคตไหมครับ
คือทุกคนยอมรับว่า Bitcoin มี cycle
อืม
คือขึ้นเยอะๆ ลงแรงๆมี ถ้าเราถ้าเราไล่ไทม์ไลน์นะ อย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ครั้งหนึ่งที่ขึ้นแรง
อ่า
แล้ว ยี่สิบสอง ก็ลง ปี สองพัน ยี่สิบสี่ ถ้าเราตีว่าสี่ปีนะ ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องมา ยี่สิบห้า
อืม
ก็อาจจะเป็นปีที่ ยี่สิบห้า ขึ้นแรง แล้ว ยี่สิบหก อาจจะลง หรือถ้าเราลองมองถอยไป สองพันสิบเจ็ด ขึ้นแรง สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นแรง แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ก็สี่ปีเหมือนกัน แล้วมีอะไรอีกอ่ะ สิบสาม สิบสอง อ่ะ ขึ้นแรง เราลองนับอย่างนี้เลย ก็คือ สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เนี่ย ที่เราคาดว่า ยี่สิบห้า จะขึ้นแรงกันอ่ะ ก็เขาดูจากอันเนี้ย เขาเรียก เขาเรียกว่า
วัดไซเคิลเดิม
เป็น cycle มัน ทุก cycle ที่มันขึ้นแรงมันดันลงแรงด้วย
อืม
ยี่สิบสาม ก็สิบ เอ้ย โทษที สิบสาม ก็สิบสี่ ก็ลงแรง สิบเจ็ด สิบแปด ก็ลงแรง สิบเจ็ด คือรอบขึ้นนะ สิบแปด คือรอบลง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ลงแรง แล้วปัจจุบันก็คือ ยี่สิบห้า แล้ว ยี่สิบหก ล่ะ แต่ว่าไม่อยากให้ประมาท เพราะ ยี่สิบสี่ มันขึ้นแรงมันด้วยไง มันไม่เคยแรงขนาดนั้น อย่างที่บอกมันมี fundamental ที่มันเปลี่ยนก็คือสถาบันการเงินมันดันมาซื้อ Bitcoin ได้จริงๆ มันถือ Bitcoin ได้จริงๆ
อืม
ผ่าน อี ที เอฟ ทีนี้ถ้าเรามองว่าเฮ้ยแล้วอะไรที่ที่ทำให้มันจะลงได้บ้าง
อืม
เออ ถ้าตามสูตรในอดีต
อืม
มันก็มีไม่กี่เรื่อง เช่นเรื่องสภาพคล่อง คือถ้าตัดแค่ตัวมันออกนะ ตัวมันในในแง่มุมการเก็งกำไรอ่ะ ก็คือขึ้นแรงไงก็ต้องลง เพราะว่าคล้ายๆว่ามีคนได้กำไร มันก็มันก็จะ
อืม
take profit อ่ะ
อืม
อะไรประมาณนั้นนะแล้วช่วงที่มันเป็น bull run มากๆ ก็จะมี scam เยอะ หลอกกันลงทุน จริงๆมันไม่ใช่แค่บิต ไม่ใช่บิตคอยนะ หมายถึงว่าในโลกคริปโตอ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้น เหมือน ไอ ซี โอ เนี่ย ตอนที่บูมบูม สองพันสิบเจ็ด เนี่ย มันก็จะมี ไอ ซี โอ ทั้ง ทั้งที่ยังอยู่มาถึงวันนี้ คือทำจริงๆ ทำเหรียญจริงๆ กับทั้งที่โกงจริงๆ ก็มี ไอช่วงเกิด Ethereum เองอ่ะ ก็มีแค่ Ethereum แล้วก็บางตัวที่มาถึงวันนี้ ช่วงนั้นก็ตัวที่จะหายไปก็มี